ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผม พบเจอกันเช่นเคยนะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักนกเขาใหญ่ด้วยกันนะครับ กาพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันเมื่อนี้ย่ำแรงๆนะครับผมหลังเลิกงานนะครับ เมื่อนี้ผมก็ได้เดินทางมา บ้านนิคมซอยหนึ่งนะครับผม ตำบลหนองฉลองอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดินทางมา บ้านเซียนหมิวนะครับผม เซียนหมิวเพิ่นกะติดต่อไปนะครับเพิ่นกะสิมีนกเปิดแบงนะครับผม เป็นนกเขาใหญ่กับนกเขาชวานะครับ กะ มีหลายต่ออยู่นะครับผม กะ สิมีนกจังใดนั่น ลักษณะสิเป็นจังใดแบบใดราคาสิเปิด ประมาณเท่าใดกะ ติดตามชม ไปพร้อมๆกันนะครับผม ในระหว่างรอเซียนหมิวครับผมกะสิพามาเบิง นกบ้านเซียนหมิวไปนำกันนะครับ หลายเท่ใดพี่น้องครับผม คอกผสมนะครับผม ครับนกสีโอวัลตินก็มีได้พี่น้องเห็นไหม นั่นนะครับผม คอกเดียวกันนะครับตัวหนึ่งเป็นสีโอวัลตินตัวหนึ่งเป็นสีปลานะครับนี่ หลายนะครับเพราะเพิ่นสายต่อน้ำสายเพาะน้ำนะครับผมนั่น หลายนะครับ สิพาไปเบิง คอก นกที่เพิ่นต่อมาได้นะครับผม เพิ่นต่อวังบกี้มือนี่นะครับเช่นหมิวว่า เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคอก กงร่วมเลยนะครับผม เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทั้งนกเขาใหญ่ทั้งนกเขาชวานี่ แบ่งเบิดนะครับผม เพื่อมีอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเซียนหมิวเขามาได้นะครับ ไปจะได้ครับ โอ้ย ของแท้นะครับผมที่เด็ดที่เด็ดนะครับเบิ้งนะครับ เฉลยปลานะครับนี่ ทั้งเขาหน่อยเขาใหญ่นี่เฉลยปลาทั้งเบิดนะครับ ของแท้ของแท้พี่น้อง สายต่อ ธรรมดาล่ะเนาะครับเนาะไปต่อมันก็มีได้แน่บ่ได้แน่ แต่สำหรับเซียนหมิวนี่เพิ่นก็นอกจากเพิ่นสิต่อแล้วเพิ่นก็ ผสมพันธุ์น้ำนะครับผม เมืองที่ละครับนี่ เต็มได้พี่น้องเอ้ยนี่ นะครับ แบ่งเบิดล่ะครับ โอ้ ที่เด็ดที่เด็ด หลายอีหลี หลายคากหลายแน่นะครับ นี่ก็คอกผสมอีกนะครับผม
เขาคู
นี่ก็แม่นอีกได้ครับพี่น้องเบิ่งทีละคอกผสมนะครับ โอ้ คุณครับผม เป็นทั้งสายต่อทั้งสายผสมนะครับ ว่าสิเป็นสายต่อดินสายต่อพะเนียดสายต่อกระโจมนะครับผมหลากหลายนะครับบ้านเซียนหมิว สวัสดีครับเซียนหมิว
ครับนี่ครับ
นี่นะครับผมนี่แหละครับเซียนหมิวนะครับ ไอ้นกเขาในกรงร่วมนั่นแบ่งเบิดเนาะ
เบงครับ
ทั้งนกเขาน้อยเขาใหญ่
ครับผม
นกเขาน้อยนี่มีนกเขาต่อบ่มีตัวต่อบ่
มีอยู่สองต่อครับ
ว้ายมีสองต่อแบ่งบ่
ว่าสิเบ่งอยู่ครับ
โอ้แบ่งนะครับผมนกเขาน้อยมีสองต่อนะครับนกเขาใหญ่ดิ
เขาใหญ่กับสองว่าสิเบ่งสองโต้นี่แหละ
อ๋อแบ่งอย่างละสองเนาะ
ครับผม
นี่นะครับผม
เนี่ย
เซียนหมิวว่ามีนกเขาน้อยนกต่อแบ่งสองนะครับผมแล้วก็นกเขาใหญ่แบ่งต่อแบ่งสองต่อ อย่างละสองต่อนะครับผม แต่สิพาไปชมน้ำกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็น เป็นนกจักกุกอาจารย์หมิว
นกริวเก้มครับ
ริ้วแกม
ครับผม นกต่อ
เป็นนกตอเนาะเป็นแต่เป็นลูกผสมเนาะเพราะว่าเห็นปอกขาแมันบ่
ครับ
เออนี่นะครับผม ต่อต่อหยังได้แน่นี่
ต่อต้นไม้สายไฟได้ต่อดินได้ครับใส่โจมได้
อืม กระโจมได้ต้นไม้ได้สายไฟได้นะครับผมเป็นเป็นริ้วแกมเนาะ
ครับ
อ๋อนี่นะครับผม
กินกลางร่มครับ
เสียงเสียงดังๆห้องๆนะครับผม
ลมเนียนปึ๊กละ
คารมนี่ตึ๊บเลยวะครับผม นี่นะครับ บ่ฮู้ว่าสิชัดบ่นะครับเดี๋ยว ผมหามุมที่มันชัดๆนะครับ นี่นะครับ เฉลยหลายหรือยัง
เลยก็หลายอยู่ครับ
อืมเฉลยกันหลายแล้วนะครับ
ผมก็เบ่งเข้ามาคือกัน
อืมเป็นนก เป็นนกริ้วแกมเนาะ
ครับผม
ริ้วแกมนะครับ เป็นนกริ้วแกมนะครับผมเป็นเป็นลูกผสมนะครับ ต่อต่อได้สามอย่างนะครับต่อต้นไม้ ต่อสายไฟต่อกระโจมนะครับผม นี่นะครับ คาร่มนี่ไม่ต้องสืบดอกเนาะเพราะว่าเป็น
ครับ
ลูกผสมเนาะ
ครับผม
คันสีแบงนี่แบงหลายปันได
ว่าสามปัญหาครับ
สามพันหานะครับผม
โบรวมส่ง
บ่รวมทรง
บอละ
นี่นะครับผม
สามปัญหา
อาจารย์มิวว่าขันแบงนี่เพิ่นสิแบงในราคาสามพันหานะครับนกตัวนี้เฉลยหลายแล้วนะครับ แล้วก็ต่อ ต่อกระโจมก็ได้ต่อพะเนียดใส่ต้นไม้ก็ได้ต่อพะเนียดใส่สายไฟก็ได้นะครับผมเป็นนกริ้วแกมนะครับ ลูกผสมนะครับผม กะ สนนราคาก็อยู่ที่ สามสิบห้าแดงนะครับผมบ่ร่วมทรงนะครับ กะสนใจก็ติดต่อสอบถามเซียนหมิวมาได้นะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันเอาเองนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกนะครับผม นี่นะครับสำหรับ นกต่อตัวแรกนะครับผม ต้นไม้ได้สายไฟได้กระโจมได้นะครับ นี่นะครับ นะครับตัวตนเพิ่นนะครับ
ลูกค้าเล่นเลย นกหลุดเพาะผม
ชมตัวที่สองนะครับผม กับเป็นลูกพ่อของเซียนหมิวเองนะครับตัวนี้ เป็นนกจักกุกจานหมิว
นกกุกเดียวครับ
กุกเดียว
เสียงก้างขึ้นแล้วครับ
เสียงกลางขึ้นนะครับผมนกกุกหนึ่ง เสียงกลางขึ้นนะครับ สถานะคือพร้อมฝึกบ่หรือฝึกแล้ว
ครับพร้อม พร้อมฝึกครับ
อ๋อ ได้เฉลยหรือยัง
ยังครับกำลังออกเทือสองเทือนี่
ยัง อ๋อยังบ่ทันได้เฉลยบ่
ครับ
ยังนะครับผม นี่นะครับ
เออเตะ
ฝึกเช่นมิวไปฝึกนี่ฝึกกระโจมฝึกผูขาหรือฝึกต้นไม้
ผมเอาฝึกพะเนียดครับต้นไม้
อ๋อฝึกพะเนียดนะครับผมเล่นแล้วนะครับ
ว่าเขาลมบ่ค่อยหนาเลยว่าสิว่าลองลูกต้นไม้กัน
ขนมบางๆนะครับตัวนี้ กุกหนึ่งนะครับเสียงเสียงกลางขึ้นนะครับผม ขัดแบงแบงหลายปันไดตัวนี้
ว่าสิบหาแดงครับ
อ๋อสิบหาแดงนะครับบ่ร่วมทรง
บ่ครับ
นกพร้อมฝึกนะครับผม กะเซียนมิวเพิ่นกะไล่เขาพะเนียดฝึกแน่แล้วนะครับผม
มันเป็นลูกเพาะ
เป็นลูกเพาะนะครับตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ สิบหาแดงบ่ร่วมทรงนะครับผม
ดูโทรศัพท์สิ เออ
นก
แล้วไปเก็บกระบาดนี้
นกพร้อมฝึกนะครับผม กะ สนใจกับติดต่อเซียนมิวเข้ามาได้นะครับ หกศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับ ศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งห้าหกครับผม กะ สนนราคาก็อยู่ที่ สิบห้าแดงนะครับผมบ่ร่วมทรงนะครับ นี่นะครับผมเป็นลูกผสมนะครับตัวนี้ ตัวแรกก็ลูกผสมตัวนี้ก็ลูกผสมมันคือกันนะครับ นี่แหละครับผมตื่นกล้องแน่นะครับผม พร้อมฝึกนะครับตัวนี้ สิบห้าแดงนะครับบ่ร่วมทรงครับผม บัดนี้กับผ้าท่านผู้ชมเบิงนกหน่อยนะครับผมเป็นเป็นนกต่อทั้งสองนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นเป็นนกต่อนะครับผม นี่นะครับ เพิ่นกับแบ่ง ทั้งสองเลยนะครับผม นี่นะครับ เฉลยกะผมกะทายในกรงร่วมให้ ท่านผู้ชมเบิ่งไปแล้วเนาะครับเนาะนี่แหละครับ เพิ่นก็มีสองตอนี่แหละครับ นี่นะครับ แต่เฉลยหลายเลยยัง
ครับในไลน์เหรอครับ
เอาไปใส่พะเนียด
นี่จะเอามาออกใบออก
นี่นะครับผม
นกเห็นนกเขาหน่อย
นี่แหละครับพะเนียดนกเขาหน่อยเพิ่นนะครับผมแต่เฉลยหลายแล้ว
ครับ
ไอ้สองตัวนี่แบ่งจังใดบัดนี้
เอาสี่เท่าครับ
สองตัว
สองโต
สี่เท่ารวมทรงบอ
บอครับ
ครับสองตัวนี่สี่เท่าบ่รวมทรงนะครับผม กะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเซียนหมิวเข้ามาได้นะครับ
ให้เพนียด ให้เพนียดน้ำเลย
ฮะ
ให้เพนียดน้ำ
แถมพะเนียดให้น้ำนี่นะครับผมแถมพะเนียดให้พร้อมนะครับ
เพนียดมาแต่จานกาละท่าน
พะเนียดช่างกล้านะครับผมนี่โอ้งามนะครับนี่ กันยกทั้งสองตอนนี่
ให้เพนียดน้ำเลย
แถมพะเนียดไปน้ำเลย
ครับ
นี่นะครับผมเบิ้งที่ละพี่น้อง นี่นะครับ
เอาไปหาสาวใส่เลย
หาสาวใส่ได้เลยนะครับผมได้เฉลยหลายแล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับ สองตัว สองตัวนี่สี่เท่านะครับผม บ่ร่วมทรงนะครับ
เอายกคู่ให้เพนียดเลย
ถ้าเอา ถ้าปิดไปทั้งสองนี่ก็คือ เซียนหมิวเพิ่นก็สิแถมพะเนียดให้ไปน้ำเลยนะครับผม
ต้องหาเพนียดครับ
นี่นะครับ ได้เฉลยหลายแล้วนะครับผม
เอาแพ็คคู่ให้เพนียดเลย
นี่นะครับ
เอาอันเดียวก็ได้ให้
ถ้าปิดตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง เพิ่นเพิ่นบ่ให้พะเนียดนะครับแต่ว่าถ้า มีอาจารย์หรือท่านผู้ชมท่านใดปิดทั้งสองนี่ ยกแพ็คคู่ไปเนี่ยแถมพะเนียดให้พร้อมนะครับนี่นะครับผม เสียงประมาณใดเสียงนี่ผมเขาเอิ้นเสียงประมาณใดนี่
เสียงกลางขึ้นแล้วครับ
เสียงกลางขึ้นทั้งสองนะครับผมนี่นะครับ ขันเอาแพ็คคู่นี่ แถมพะเนียดให้พร้อม
ครับ
แถมพะเนียดพร้อมเลยนะครับผมนี่ พะเนียดเซียนกานะครับ นี่นะครับพะเนียดพะเนียดช่างกล้าวังหินนะครับผมน้องไส้ผมนี่แหละครับนี่นะครับ สี่เท่าบ่ร่วมทรง
ครับ
นี่นะครับผมถ้ายกแพ็คคู่นี่ก็เอาไป เอาไปทั้งพะเนียดเลยนะครับ นี่นะครับผม
นกโตพันกว่าบาทนี่ก็ซื้อมาพัน
อืม
เกือบพันห้า
ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามอาจารย์หมิวเข้ามาได้นะครับผมศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกนะครับผม ปิดแพ็คคู่นี่แถมพะเนียดไปเลยนะครับ นะครับผม ถ้าปิดสองตัวนี่ ได้พะเนียดไปพร้อมนะครับสองชาตินะครับผม นี่นะครับ นกต่อทั้งสองนะครับ ของแท้นะครับผม
ของแท้
นี่นะครับนี่นะครับผม
อีกรถเลยเห็นบ่
กะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มีเปิดแบงนกตัว ตัวแรกนะครับผมเป็นลูกผสม กะต่อได้ทั้งต้นไม้ต่อได้ทั้งสายไฟต่อได้ทั้งกระโจมนะครับตัวแรก เซียนหมิวกะเปิดแบงในราคา สามสิบห้าแดงนะครับผมบ่รวมทรงนะครับตัวแรก ตัวที่สองก็จะเป็นนกพร้อมฝึกนะครับเป็นลูกผสมคือกันนะครับผม กะเพิ่นเปิดที่ราคาสิบห้าแดงบ่รวมทรงนะครับ บัดนี้กะ เป็นนกเขาน้อยนะครับผม สองตอนะครับผมกะเฉลี่ยก็คือถือ ถือตัวละยี่สิบแดงนะครับถ้าเอาถ้าเอาแบงนะครับบ่รวมทรงแต่ถ้าเอาแพ็คคู่นี่กะ ก็สิเป็นสี่สิบแดงบ่รวมทรงนะครับแต่ว่าสิแถมพะเนียดสองชานให้ไปนํนะครับตามที่เซียนหมิว ได้บอกไปในคลิปนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเซียนหมิวเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกครับผม กะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นการเปิด แบ่งนกบ้านเซียนหมิวนะครับ กะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกด subscribe นำนะครับผมเพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปได้นะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม